สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตามที่ได้บอกไว้ว่าจะมาทำในตัวของ รีวิวนะใช้คำว่ารีวิวดีไหมใช้คำว่ามาพูดคุยกันนะครับ หลังจากที่ได้รับสารจากลูกศิษย์นะครับ ทั้งหลาย ในเรื่องของตัว ข้อสอบนะครับของยศ.ทบ.สัญญาบัตรเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็เลยมาทำเป็นการพูดคุยเนาะคลิปการพูดคุยนะครับ อาจจะไม่ได้เขียนเป็นตัวของข้อสอบนะครับ แต่อาจจะเป็นการพูดผ่านเสียงผ่าน voice ก็ให้น้องๆไป remind ตัวเองว่าใช่ข้อนี้ไหมตัวเองตอบอะไรนะครับเนี่ย ก็ พี่อาจจะต้องแบ่งเป็น2 part เนาะ2 part part แรกก็คือกลุ่มวิชาทั่วไป แล้วก็ part ที่2ก็คือกลุ่มของงานวิศวะ4วิชานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าตัวเอง โอเคไหม ตอบได้ไหมหรือว่าจำข้อนี้ได้ไหมเฮ้ยเราตอบอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเป็นในการพูดคุยเป็นทาง voice เพราะว่าถ้าอย่างเช่นภาษาวิชาที่เป็นกลศาสตร์หรือว่าเป็นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น รูปภาพที่เป็นให้เราคำนวณนะครับ แต่ว่าใน7ข้อนั้นน่ะใช่ไหมมันคือ7ข้อในนั้น นะครับนะก็ รู้แล้วหรอกว่าต่อไป <coughs> การ KM หรือ knowledge management ต่อไปเนี่ยจะเก่งไปในแนวทางไหนนะครับ รู้แล้วนะแต่ว่าปีหน้าอาจจะทำเป็นหนังสือเป็น ไฟล์สตรีมมิ่งไว้นะครับ อาจจะไม่ได้มีการสอนสดละนะเพราะว่าอาจจะเผื่อได้ <coughs> เข้าไปร่ำไปเรียนกับเขานะครับ ถ้าไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนกับเขาก็มาสอนสดเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิชาเอาวิชา ทั่วไปก่อนนะครับ วิชาทั่วไปน้องๆบอกว่าเปิดมาเจอภาษาไทยก่อนใช่ไหมนะครับ ภาษาไทยขยับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นสังคมเป็นอะไรไปนะครับ ภาษาไทยก็ ในเรื่องของคำราชาศัพท์นะครับคำราชาศัพท์ การใช้ข้อนั้นไม่แน่ใจว่าตอบพระเทพหรือเปล่าเนาะก็เห็นน้องๆบอกกันนะครับคำราชาศัพท์ระดับของภาษานะครับ ระดับของภาษา กินเส้น กินเส้นมีความหมายว่าอย่างไร คือถ้าไม่กินเส้นน่ะถ้าไม่กินเส้นก็คือไม่ถูกกัน ก็คือกินเส้นก็คือคอยตามกันถูกกันเป็นมิตรกันนะครับrelationship ที่ดี แล้วก็อะไรอีกอ่ะ คำใดเป็นคำไทยแท้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาที่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเขาบอกว่าง่ายใช่ไหมนะครับ8ข้อแรกง่ายเพราะว่าภาษาอังกฤษมี15ข้อนะครับ8ข้อแรกง่ายใช่ไหมนะครับก็ น่าจะพอได้กันเนาะแต่ว่าเห็นบอกว่ามี error ด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาที่ภาษาอังกฤษนะครับ มาที่สังคมสังคมก็จะมีศาสตร์พระราชาก็ ส่งงาน 23 ข้อใช่ไหมครับ แล้วก็ มีอะไรอีกมีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงอัตราส่วน 30 30 30 10 แล้วก็ไอตัวของ ระดับไอ้นี้ใช่ไหมครับ ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3อ่ะนะครับไอเขาเรียกว่าทฤษฎีใหม่นะครับ อาเซียนไม่มีนะ แล้วก็ ขยับมาที่ การทหารก็ การเมืองการทหารนายก 29 คนใช่ไหมลุงตู่29 คนนะครับ อันคนที่ 29อะไรนะ โยธินโยธาพารา เสนานะครับ พาราเนี่ยถ้าเขียนว่าพาราเนี่ยนะครับพาราอันนั้นเมือง นะครับแต่ถ้าพลาเนี่ยนะครับก็เป็นโซนทหารอยู่ แต่ถ้าข้อสอบเนี่ยมันเขียนว่าพาราเนี่ยอันนั้นเป็น กุชิพารานี่คือเมืองนะครับพารานี่คือเมือง แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ของ 939เนี่ยจะถามพี่ว่า สหราชอาณาจักรใครมีสิทธิ์ในการที่จะยุบสภา นะครับอันน่าจะเป็นคิงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของทั่วไปของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันน่าจะเหมือนกันนะ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ วันกองทัพไทย 18 ใช่ไหมนะครับวันกองทัพไทย 18 แล้วก็สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ก็ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึง 2475 นะครับ มีอะไรอีกไหม ที่พอจำได้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ถ้าใครจำได้นะครับ จะได้แบบแชร์กันนะครับ จะได้ แนวทางอื่นแล้วปีหน้าพี่จะได้แบบ scope ได้เก่งได้แบบ ถูกแม่นยำ decision มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ มี ก็จะเป็นรศ ที่ไอ ฝรั่งเศสมา ที่สถานทูตใช่ไหมครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นรศเท่าไหร่รศ112หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็ลองไปเช็คดูเนาะใช่ไหม นะครับคำถามมันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ มีอะไรอีกไหมอ่ะ พอดีมันอยู่ในไลน์ลูกศิษย์นะ ก็ไม่เป็นไรก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับวิชาทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวEP หน้า EP ต่อไปเดี๋ยวพี่จะมา scope ตัวของ สี่วิชาภาคของวิศวะนะครับ วิศวะกลุ่มที่พี่ อะไร <laughs> attention มากนะ attention ตั้งใจมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าใครมีในส่วนของวิชาทั่วไปนะ ถ้าใครแบบจำได้ใน 100 ข้อก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ จะได้เป็นการช่วยแชร์ประสบการณ์ยิ่งให้ยิ่งได้นะ ความรู้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะพยายามทำเป็น KM เป็นอะไรที่แบบตรงแนวทางของพวกเรานะครับ โอเคนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใคร ตั้งใจนะ ปีนี้มันประกาศผลวันที่ 28 นะครับ ใครมีชื่อก็สามารถทักมาแบบขอคำปรึกษาอะไรพี่ได้นะครับ เพราะตรงนั้นพี่ผ่านประสบการณ์มานะครับ ก็โดยเฉพาะกลุ่มวิศวะแล้วก็พวกนั่นแหละสัญญาบัตรนั่นแหละนะครับ ก็ลองดูนะ ก็สามารถให้คำชี้แนะคำเขาเรียก คอยเป็นพี่เลี้ยงนิดไกลๆได้ละกันนะครับ ก็ ปีหน้าก็พยายามทำได้ดีให้ดีกว่านี้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ